รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย ร้านตัดผมชายชาววัง
สวัสดีปีใหม่ครับ เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ YOD REVIEW นะครับและนี่คือการกลับมาอีกครั้งนะครับ ในรอบกี่เดือนวะ <laughs> ลืมแล้วนะ ตั้งแต่ถ่าย อี พี สามไปนะครับ คือสิ่งสิ่งนี้ ครับที่มีเครื่องเสียงนะครับ แต่ไม่มีเรื่องของบลูทูธไม่มีเรื่องของ ยู เอส บี ไม่มี เอ ยู เอ็กซ์ ซึ่งของผม ที่ผมกล่าวมาเนี่ยทุกอย่างนะครับ ยกเว้น เอ ยู เอ็กซ์ ที่มีอยู่ นะครับ นี่คือ เอ ยู เอ็กซ์ ที่มีอยู่ ผมก็เลยซื้อบางอย่างครับ เพื่อจะให้รถมีทั้งบลูทูธและ ยู เอส บี ไม่ต้องซื้อแยกเหมือนเมื่อก่อนที่ผมเคยทำนั่นก็คือ นี่ครับ สั่งใน Shopee ครับ หนึ่งร้อยสามบาท ด้านกลางอย่างนี้ครับ แล้วก็เขียนว่าของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Original นะ แบบนี้ นะเดี๋ยวให้ดูด้านหลังกล่องด้วย นะครับ เนี่ย เดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกวิธีใช้กันนะฮะ นะครับ ขอโทษนะฮะ นะครับ นี่ฮะ อันนี้เป็นสีทองนะครับ นะฮะ นี่ฮะ คา จี เซเว่น นะหรือคา จี เจ็ด มา เดี๋ยวผมจะมา unbox กัน เราจะมา unbox กัน เปิดกล่องออกมาครับ ก็จะเจอ นี่ครับ เจ้า เอ็ม พี สาม ครับ อยู่อันแรกเลย ออกมาด้านล่างครับ มันยังมีอีกนะ ด้านล่าง เอาเจ้านี่ออกมาครับ ก็จะเจอ สาย เอ ยู เอ็กซ์ ครับที่เขาแถมมาให้ และ คู่มือครับ แต่มันเล็กมาก ผมก็เลยไม่ดู นี่ฮะ เล็กมากๆ และวิธีใช้ใช้กันยังไงนั้น นั้นเรามาดูกันเลยนะครับ แต่อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับ YODTV HD ด้วยนะครับ ไปดูกันเลยครับ วิธีใช้นะครับ คือ เราต้องเอาอันนี้ครับ มาเสียบที่จุกบุหรี่ตัวนี้ ของบางคันจะอยู่ด้านหน้านะครับ แต่ของผมโตโยต้าวีออสอยู่ด้านหลังครับอยู่ติดกับ ที่เท้าแขนครับ นี่ครับ เสียบเข้ามาอย่างนี้ครับ เสร็จแล้วครับ ต่อไปเราก็ต้องเสียบกุญแจครับ นะครับ แล้วก็วิธีบิดนะครับบางคนบอกว่าต้องสตาร์ทใช่ไหมไม่ต้องครับ นี่ครับบิดกันนี้ครับ ทีเดียว เครื่องเสียงก็จะเปิดติดแล้วครับนี่ อันนี้ขอบอกก่อนเลย จากนั้น คุณเปิดเครื่องเสียงครับ ซึ่ง Vios หนึ่งจุดห้า จี เนี่ยจะเปิดที่ตรงนี้ ก็ได้ จะเปิดที่ตรงนี้ ก็ได้ เดี๋ยวผมจะเปิดตามวิธีของมัน ก็จะไปดูที่เครื่องเสียง เรามาดูที่เจ้า คา จี เซเว่น ครับ มันจะมีไฟขึ้นมาครับเมื่อคุณเสียบกุญแจ และขึ้นสัญญาณวิทยุมาครับ ซึ่งขึ้นเป็น เรายังสามารถตั้งนะครับที่จอเนี่ย เป็นหนึ่งร้อยแปดนะครับให้เหมือนกับที่คา จี เซเว่น ได้แล้วอ่า แล้ว เรายังสามารถตั้งที่นี้ครับให้เป็น คลื่นอื่นตามใจเราได้ครับแต่ว่า หนึ่งร้อยแปดจุดศูนย์นะครับคือคลื่นที่ดีที่สุดเพราะว่า ไม่มีสถานีวิทยุสถานีไหนที่ใช้คลื่นนี้ครับ ไม่ว่าจังหวัดไหนแล้วครับ คุณใช้ตัวนี้ครับ มันจะไม่ชนกับของคนอื่นแน่นอน โอเคไปต่อครับ จากนั้นครับ ให้เราเปิด อ่า เครื่องเสียง อ๋อแล้วมันยุบ โอ้ยโอ้ย ไปไปตั้งมัน แล้วก็หาหนึ่งร้อยแปดนะครับเพื่อให้ตรงกัน ได้แล้ว จากนั้น เดี๋ยวเรามาดูวิธีใช้กัน เริ่มแรกคือ วิธี ยู เอส บี ครับเพราะว่าใช้บลูทูธก่อนเลยผมต้อง เปลี่ยนกล้องนะฮะโอเค มาดูกัน ก่อนอื่นให้เราเตรียมนี่ครับ ยู เอส บี ครับหรือบางคนเรียกแฟลชไดรฟ์บางคนเรียก Handy Drive นะ มันก็ได้นะครับแต่ ถ้าเรียกตัวคือแฟลชไดรฟ์นะครับไม่ใช่ Handy Drive นะ แล้วก็ ยู เอส บี ได้นะฮะ นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเสียบมันที่ตรงนี้นะ รู ยู เอส บี นะครับแบบนี้เสียบลงไป เสียบมันตรงกับมันด้วยนะครับ ปุ๊บนี่ครับ ไอ้มันจะล้มนะดึงดึงดึง
U S B driver mode.
นี่ นี่แล้วเพลงก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะ
Connected.
ตัวนี้มันเชื่อมบลูทูธด้วย <laughs> นะแต่ตอนนี้มันก็เชื่อมบลูทูธแล้วด้วยนะ ที่เราสามารถเพิ่มเสียงที่โทรศัพท์ได้เชื่อมนะ ซึ่งโทรศัพท์ผมผมถ่ายวิดีโออยู่มันเชื่อมไม่ได้แน่นอน เราก็ต้องมาเร่งเสียงที่ตรงนี้ครับ เนี่ย
Disconnected. Connected.
เนี่ยนี่ นักเรียนสามารถเร่งตรงนี้ได้ด้วย นะเบาตรงนี้ได้ด้วย นะครับ ต่อไปครับจะเป็นวิธีที่สองครับนั่นคือวิธี บลูทูธนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเชื่อมบลูทูธกันให้นั่นไปเลย นี่ครับเราจะมีโทรศัพท์อยู่นะฮะ ให้เราเลื่อนด้านบนลงมาแบบนี้ เปิดตรงนี้ก่อน จากนั้นกดค้างเข้าไปนะครับถ้าใครเคยเชื่อมแล้วไม่ต้องกดเข้าไปก็ เด็ดวัดนี่ฮะพอขึ้นมาเป็น จี เจ็ด อย่างนี้ครับกดที่ จี เจ็ด นั่นนะครับมันจะขึ้นว่า มันจะจาก จี เจ็ด จับคู่กับอุปกรณ์เรากดจับคู่ครับ
Connected.
อ่าแล้วเครื่องก็จะดังว่า connected นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดเพลงให้ดูนะ นี่ฮะผมถ่ายตอนนี้ เก้าโมงสี่สิบ แล้วนะ YouTube ครับ ทิ้งแล้ว นี่เข้าไปเลยครับ โฆษณาเดี๋ยวเราโฆษณาสักครู่ ผมขอบอกก่อนนะครับผมผมผมไม่ได้เป็นสปอนเซอร์กับเขา เสียงมันดังเกินไปนะ ผมผมไม่ได้ลดก่อน มาโอ้โหใครอยู่ที่ผมเนี่ยแก้วหูแน่นอนเมื่อกี้ เพลงมาแล้ว นี่แล้วก็ใส่ตรงนี้ได้ สุดยอดไหม สุดยอดไหม นี่ครับ แล้วกราฟ อี พี สามที่ผมรีวิวเครื่องเสียงเลยเราจะขึ้นให้อีกทีหนึ่ง เราจะขึ้นทุกต้นคลิปนะครับ
เปิดแล้ว ร้านตัดผมชายชาววัง
นี่ก็ยังสามารถดูได้ด้วย
ดำเนินการโดย
นี่สปอนเซอร์เรานะ
คุณปราโมทสารพันธ์ ช่างผู้มีประสบการณ์มากกว่า สี่สิบ ปี ตัดได้ทุกทรงทุกแนวทุกเทรนด์ วันนี้พร้อมให้บริการกับท่านทุกคน ร้านตั้งอยู่ที่ ปากซอย สิบห้า ทางเข้าโรงงานโวสันเครื่องแกง หมู่สอง ตำบลช้างซ้าย อำเภอพระพรหม จังหวัดนครศรีธรรมราช สนใจติดต่อโทร ศูนย์ แปด หก หก เก้า หนึ่ง เจ็ด สอง แปด สอง อยากได้ทรงผมหล่อๆ ต้องมาที่ร้านตัดผมชายชาววังนะครับ
อันนี้นะครับถ้าเคยดูใน Facebook จะไม่ใช่เสียงนี้จะเป็นเสียงเพลงโน้ตต่อยามมาเลย แบบนี้ครับ เป็นเพราะว่าลิขสิทธิ์นะครับ นี่นี่คลิปจากช่องเราเลยนะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เป็นจากช่องเรานะครับ อันนี้โลโก้เก่านะครับตอนนี้เราได้ทำการเปลี่ยนโลโก้ใหม่เพื่อเข้าสู่ยุคดิจิตอลอย่างเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอเค แต่ว่าท่านผู้ชมครับ ดูคลิปช่องเราแล้วนะครับอย่านิ่งเฉยครับอย่าลืมนะครับ เห็นแล้วอย่าลืมมากด ติดตามตรงนี้ด้วยแล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะครับ โอเคครับ X มันก็คุณสมบัติเดียวกันกับ เอ เอ็กซ์ รถนะครับเสียบสายที่ตัวนี้แล้วเสียบสายโทรศัพท์มันก็ติดโอเค วันนี้พวกเราทุกคนก็ลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับสปอนเซอร์ใจดีของเราครับร้านตัดผมชายชาววังเขาอยู่นครศรีธรรมราชหรือจังหวัดใกล้เคียง หรือในประเทศไทยเห็นโฆษณาแล้วอยากมาตัดก็มาได้นะครับ ร้าน นะครับสไตล์บ้านๆนะครับ บรรยากาศหายากนะครับประตูไม้นะครับ กระจกแก้วก็จริงแต่ประตูเป็นประตูไม้นะครับ ซึ่งหายากแล้วในปัจจุบันนะครับ ไม่ได้นะครับน้ำมูดเปิดทุกวันนะครับยกเว้นวันพุธนะครับ แต่ถ้าใครไม่ถือวันพุธก็ไปตัดได้นะครับน้ำมูดอันนี้น้ำมูดบอกเองนะครับ เดี๋ยวผมปิดอันนี้ก่อนโอเควันนี้พวกเราก็ ลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้ากับรายการยอดรีวิวนะครับเราจะลงยอดรีวิวทุกวันเสาร์ นะครับโอเควันนี้พวกเราทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ